เอาละฮะสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับอยู่ผมนาย Rivth28 นะครับตอนวันนี้เนี่ยเราเอาเซิร์ฟเวอร์มาเผยแพร่นะฮะชื่อเซิร์ฟเวอร์ว่า OliviaZ นะครับผมซึ่งเป็นเซิร์ฟเวอร์แนวมาซีแน่นอนนะโอ้โหคนก็พอมีบ้างนะครับ แต่ว่า <coughs> ก็ไม่ได้ถึงกับจะแน่นเกินไปนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น texture pack ครับมีให้โหลดนะฮะตรงนี้เป็นเวอร์ชัน1.7.2 นะครับผมนะ หรือว่าเราจะเปิด texture pack on ไว้ก็ได้นะครับผมได้เหมือนกันนะฮะ เดี๋ยวตรงไหนวะ นี่เซิร์ฟเวอร์ texture pack นะฮะ texture นั่นแหละระดับปืน rare นะครับ มีอะไรมั่ง มี R77 นะครับ Kilo IMI ครับ <coughs> VSS นะฮะ แล้วก็มี M1887 นะครับ minigun ครับ Water gun นะฮะ รับของฟรีทุก 30 นาทีนะของเขา rare มากๆนะฮะ rare อยู่ <coughs> ก็ ให้มันเล่นระเบิดนั้นเออลืมบอกไปครับผมใส่ชุดไปแล้วเรียบร้อยนะผมเข้ามาเล่นพักหนึ่งแล้ว โอ้โหมันอยู่นะแบบยิงกันที่มันเลยนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยว เอาอะไรเก็บดีวะ เอาชุดดีเราเอาชุดเก็บไว้ก่อนนะฮะ นี่นะครับ โอเค เราจะมาเริ่มรีวิวจาก spawn ก่อนแล้วกันนะฮะ อะไรวะเซ็ต500อันนี้เป็น ขายแบบที่โดน donate อะไรอย่างงี้นะครับ TrueMoney นะครับเซ็ต500ทูนะฮะนี่500ทูก็ได้ R77 นะครับก็บอกละ500นะครับพวกนี้ <coughs> นะครับลองลงมาเซ็ต300ครับ ก็จะ300ทูทุกอย่างนะฮะมี Super VSS Super SIG นะครับซิกอะ ไม่รู้นะ TrueMoney 200ครับ Hero IMI ครับ ซิก ซาร์ซาร์56นะครับ <coughs> แล้วก็เซต100นะครับ มีซิกซาร์กูไม่อ่านแล้ว เดี๋ยวกูโดนดราม่านะครับ The Fire Slayer IMI The Fire Slayer นะครับ ก็จะเป็นแบบชื่อรุ่นนะ จะแรงขึ้นไปเรื่อยๆ กล่องอะไรวะ กล่องสุ่มสมบัติอะอะไรไม่รู้นะฮะ โอเค ตรงนี้อะไรวะเนี่ย อ๋อ แจก GC ฟรีครับ GC ไว้ทำอะไรนะฮะ สามารถนำมาแลกของได้ตรงนี้ครับ เดี๋ยว <coughs> ตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวรอกัน ตรงไหนวะ ตรงนี้เป็นจุดเริ่มเล่นนะฮะ ให้ดูตรงนี้ก่อนแล้วกัน วิธีการสร้างทีมก็ทับทีมนะฮะ ทีม create นะครับ เช่นชื่อทีมชื่ออะไรดี จีน จีนเรียบร้อยนะ เห็นไหมขึ้นแล้วนะครับ ทีมเวลาจะเชิญคนเข้าเนี่ยก็ตามด้วยชื่ออย่างนี้ inv นะครับ ก็ตามด้วยชื่อนะครับ ทีม ACCPT accept นะก็คือการรับนะฮะ ทีมจอยก็คือแบบขอเข้าแก๊งอื่นไอ้ทีมอื่นอะไรเงี้ย ทีมแชทก็คือแบบพูดคุยกันอย่างนี้อย่างเดียว เรือพิมพ์ไปก็จะอยู่ในนี้อย่างเดียวครับ เข้าใจไหมครับ นี่คือจะคุยแบบธรรมดาได้แล้วนะฮะ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นตารางยศนะฮะ นี่ราคายศต่างๆนะครับ มีฟุตช็อปอันนี้ก็จะเป็นเติมเงินออนไลน์นะฮะ ยศเทพทู5วัน100ทูนะครับ ยศพรีเมียม3วัน50ทูยศพรีเมียม7วัน100ทูนะครับ พรีเมียม14วัน150ทู30วัน300ทูนะครับ50วัน500ทูยศถาวรนะฮะก็1,000ทูนะครับ นี่น่าจะเป็นระบบเติมเงินออนไลน์นะ ใครมันระเบิดใส่นักหนาวเนี่ย พวกมันเติมเงินแล้วซื้อระเบิดมันไม่เกี่ยวเลยนะเนี่ย โอเค GC เนี่ยสามารถมาแลกพวกยงพวกยาตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็มีของต่างๆเหมือนจะเป็น quest รายวันให้เราทำนะแบบ <coughs> ยิ่ง on เยอะนะครับ ยิ่งรับแบบรับของบ่อยๆก็จะมีของโหดๆนะฮะให้เรามารับได้เรื่อยๆมันจะระเบิดอะไรต่างๆวันนี้ขอเบาเสียงลงก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่ามีเด็กเกรียนนะเด็กเกรียนมันปั่นนะมันปั่น Custom Dragon นะฮะ นี่ Custom Dragon นะฮะเป็นชุดนะครับผมกล่องสุ่มของ นี่อย่างที่มันเมื่อกี้มันมีขายนะฮะเนี่ยขายเป็นทูนะ50ทูได้5กล่องหรือเปล่าวะ น่าจะ5กล่องนะฮะก็กล่องละ10 บาท นะครับ ก็แล้วแต่นะครับเซิร์ฟเวอร์นี้ผมไม่แน่ใจนะว่าขายของเป็นทูได้หรือเปล่านะแต่ว่าถ้าเกิดไม่ได้เนี่ยก็ จริงๆมันก็ไม่น่าจะได้นะเพราะว่ามันเสี่ยงนะเสี่ยงต่อการแบบโดนโกงกันอะไรอย่างเงี้ยตรงนี้จะเป็นที่enchant ของนะครับ แต่ว่าเราไม่มีของให้ enchant นะมีแค่ XP แบบน้อยๆอะไรเงี้ยนะฮะ อะไรวะเนี่ยโอ้โหมียา อันนี้ก็คือน่าจะเป็นแบบรายชื่อปืนนะ ที่อยู่ในเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับว่ามีปืนอะไรบ้างนะฮะก็มาดูตรงนี้ได้ครับผม โอเคนะผมขอเก็บ GC ไว้ก่อนแล้วกันนะฮะ Magma Cream เซิร์ฟเวอร์นี้มันแบบมันมีอะไรที่แหวกแนวนิดหนึ่งครับเพราะว่ามันไม่ค่อยจะเหมือนเซิร์ฟอื่นนะมันดูแบบเผินๆเนี่ยอาจจะเหมือนนะครับแต่ว่าดูไปดูมามันก็ มีอะไรหลายๆอย่างเพิ่มเติมขึ้นมาเยอะเยอะอยู่นะครับนะ มันก็ไม่ถึงกับเยอะมากครับแต่ว่าเยอะอยู่นะโอเคอันนี้อะไรวะเนี่ย แอดมินนนปิดเทอมแล้วนั้นนะเข้าเซิร์ฟตอนเช้าได้ทุกเวลาไอยตอนเข้าได้ทุกเวลาแอดมินมาร์คเลิกเรียน 3:30 ครับแล้วเซิร์ฟเข้าเซิร์ฟตอนประมาณ 3-4 โมงเลิก 4 ทุ่มมั้งนะครับคือเลิก 4 ทุ่มก็คือแบบว่าเขาทำงานตั้งแต่ 3-4 โมงขึ้นไปแล้วเลิก 4 ทุ่มนะครับแล้วก็ staff เพิ่มเลิกเรียนชื่อเพิ่มอ่ะน่าจะใช่นะครับเลิกเรียน 3:30 ครับแต่กลับ 5 โมงเลิก 5 โมงเพราะดูสาวๆอยู่ Oh my god แอตชูครับ staff เพื่อนเพิ่มเข้าเซิร์ฟตอน 3:30 ถึง 2 ทุ่มนะครับแก้ไขเลิกเรียนตอน 5:30 ถึง 2 ทุ่มนะครับก็คือเริ่มทำงานตั้งแต่ 5:30 จนถึง 2 ทุ่มนะครับก็แอดมินจะอยู่นะฮะแต่ว่าแอดมินคนแรกเนี่ยแล้วแต่ว่าเขาจะ on หรือไม่ on นะโอเคนะครับผมแนะนำนะเวลาใครจะเล่นอะไรเนี่ยเดี๋ยว นะฮะเอามาเราอธิบายกันหน่อยแล้วกันนะครับผมจะมาอธิบายหน่อยนะครับว่าเวลาเราเล่นเซิร์ฟเวอร์นี้เนี่ยนะครับเห็นไหมช่องเนี้ยผมแนะนำครับให้เอาปืนแบบไว้ช่องแรกๆไว้นะครับนี่เอ้ยเดี๋ยวมันต้องสลับกันไปดิอันไหนจำเป็นก็ใช้อันนี้นะครับแต่ว่าเอายาเนี่ยเอามาใกล้ที่สุดแล้วเวลาเราเจอคนเนี่ยเขาแจกแอปเปิลทองใช่ไหมครับแล้วก็กินแอปเปิลทองไว้ก่อนเลยนะเพราะว่ามันกันการโดนยิงได้เยอะมากๆนะครับผม เราดูให้ดีครับอย่างมีคนตามเรามาคนหนึ่งใช่ไหมเราก็กินยาเผื่อไว้ก่อนแล้วนะครับหรือว่าจะกินตอนเกือบออกเส้นเขต safe zone ก็ได้นะครับแล้วแต่ท่านผู้ชมจะถนัดเห็นไหมมันตามเรามาแล้วน่ะมันพร้อมจะยิงเราได้ทุกเมื่อนะครับยกเว้นแบบมันมีสนไนอะไรเงี้ยยิงเราทีเดียวตายแน่นอนนะครับ มาอุ้ยตรงอุ้ยตุ๊ดอะไรวะ ไม่ได้เรื่องเหรอเอาละครับข้างหน้าครับมีอะไรวะเนี่ย แล้วก็เช็คดูเรื่อยรู้สึกว่ามันตามมานะ มันตามมาวะเอ้ยมีสลามด้วยโอ้โหเฮ้ยมีคนเฮ้ยเอาวะ แล้วก็ฆ่าเลยนะครับฆ่ามันครับฆ่ามัน ไป water gun ทำไมยิงกูแล้วมีไฟวะเนี่ย โอ้ย NVIDIA เจ็ด NVIDIA มาครับผมสกาย NVIDIA เดี๋ยวมันหายังไงนะ มันหาได้จากการแบบทำ quest หรือเปล่าน่าจะใช่นะครับผม คิดดูครับ water gun เนี่ยราคาเท่าไหร่วะ เดี๋ยวดูก่อนนะฮะ water gun อ๋อแอดมินเขาให้ของมาครับผมโอ้โหสุดยอดตอนนี้ก็จะเป็น tree soil อย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้ตรงข้างต้นนะครับ เดี๋ยวตรงไหนวะเซต50ทูเนี่ย50ทูก็ได้50เท่าไหร่วะได้10อันเนี่ยไอ้ได้5อันก็ชิ้นละ10บาทนะครับผม เดี๋ยวได้ของแจกแล้วนะครับแล้วก็โดของแจกมาครับ เนี่ย เราก็มีชุดอยู่แล้วนี่หว่า ช่างเหอะช่างเหอะนะฮะ skill level 3นะครับ เนี่ย แอดมินก็ใจดีอยู่นะแต่ว่าเขาไม่ได้ให้ทุกคนนะฮะเขาให้มาให้ผมรีวิวนะครับผม เดี๋ยวผมขอเก็บของกันแล้วกันนะครับก็ กล่อง Ender Chest เนี่ยก็หมดปัญหาเรื่องที่แบบโอ้พี่มันอย่างงู้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยแบบว่ายังไงอะพี่อะไรวะของผมเต็ม กระเป๋าผมเต็มนะฮะทำไมเล็กจังอยู่นี้ไม่ต้องมีปัญหาอย่างนั้นแล้วนะเพราะว่าแอดมินเนี่ยเขาได้อัปเกรดกล่องให้แล้วนะครับเป็นกล่องใหญ่ๆแล้วนะฮะโอเคนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะมาลองเปิดกล่องให้ดูแล้วกันว่าจะเป็นอะไรบ้างนะฮะเขียวนี้ไว้ข้างบนก่อน กล่องแรกครับ ได้ GC ครับ เอาไปได้ของได้เงินนะครับได้เงินได้เงินเหรอวะ เดี๋ยวถามแอดกันแอดครับ diamond เอาไปทำอะไรได้ เราเปิดสักอีกสัก8กล่องแล้วกันนะครับ ได้เงินครับ ได้ GC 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 คือมันเปิดได้ GC แต่กับอันนี้เหรอวะผมลองเปิดให้หมดเลยแล้วกันนะรัวๆครับรัวๆ ผมคิดว่ามันน่าจะได้แค่2อย่างนี้นะครับ ไอ้ยะ Diamond Helmet ซึ่งอันนี้โหดกว่าเยอะครับวอซีเนี่ย กูไม่ใช้ครับเดี๋ยวสักครู่นะ คือจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเราไม่ได้เติมซื้อกงซื้อกอโหดเนี่ยนะครับเพราะว่าแต่ว่าถ้าเกิดเราโดนยิงหรืออะไรแบบเมื่อกี้นี่กูแย่แน่นอนนะครับ นะเทคนิคเหมือนเดิมครับผมเอายาไว้ช่องนี้นะครับแล้วก็ปืนเนี่ยไว้ช่องแรกๆนะครับแล้วแต่ท่านผู้ชมจะถนัดเลยแต่ว่าผมถนัดอย่างนี้นะครับ shop gun skill นะครับสามารถทำ shop เพื่อซื้อปืนได้นะครับ ซื้อพวกชุดเกราะดิ อันนี้เป็นกระสุนนะครับแล้วก็มีทับกันเพื่อซื้อปืนไอ้กันนี่ไม่ใช่หัน นี่นะครับ โอเคนะครับเราไปผจญภัยดีกว่าเมื่อกี้เราตายไปก็ขออภัยด้วยกูกากมากๆครับผมนะ โอ้โหคนมันเติมมันก็โหดดีครับเดี๋ยวผมจะลองปืนแล้วกัน เฮ้ยมันมีเสียงอะไรด้วยวะ ให้ฟังดีๆครับท่านผู้ชมครับ ทำไมมันมีเสียงงี้ก็ไม่รู้นะฮะช่างเหงือบช่างเถอะ เฮ้ยยะ สลามสลาม ยิงสลามก็ได้เงิน ยิงสลามก็ได้เงินวะยิงสลามก็ได้เงิน ยิงคนไม่ได้ขอยิงสลามแล้วกันนะครับ คือกระสุนนี่ผมไม่เข้าใจว่ามันเติมได้ตลอดเวลาเลยหรือเปล่านะฮะหรือว่าเป็นเฉพาะผมก็ไม่รู้นะฮะ นะ หรือว่าใครเติมเอ้ยเอ้ยยะ มีของ drop ด้วยครับ กดที่ขวาครับได้อะไรโอ้โหเราได้ sock ครับเราเป็นถุงเท้านะฮะก็จะเพิ่มเกราะขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งนะครับ เซิร์ฟเวอร์นี้มันแปลกตรงนี้เลยครับเวลาฆ่าซอมบี้เนี่ยมันจะมีของ drop มาด้วยนะฮะ มีคนยิง snipe นั่นเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวมันอยู่นั่นน่ะ จะยิงอ่ะจะยิงอ่ะ มันไม่เป็นไรวะเฮ้ยกินยาก่อนนะกินยาท่านผู้ชมครับกินยาก่อนนะครับกินกันไว้นะฮะนี่เราเดินตามทางก่อนดีกว่านะครับปล่อยมันไปครับนั่นไปนู่นแล้วอ๋อมันเป็นแอดดีว่าโอ้ my god กูยิงแอดหรือนี่ Nvidia นะครับแอดก็สนับสนุนมา2ปืนนะครับ กูแรงแรงแรง แรงมากนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวยิงรัวยิงรัวยิงรัว อุ้ยหาเงินสบายครับทีนี้ โอ้ top kill นี่เยอะมากๆนะเวลา kill เนี่ยเยอะมากๆอุ้ย900แล้วครับ900แล้ว เนี่ยยิงมันนะยิงมัน <coughs> เนี่ยยิงทำไมยิงแม่งเหรอนะฮะ Nvidia อันไหนที่ขึ้นว่า Nvidia เนี่ยอุ้ยกล่อง drop อีกแล้ว อันไหนที่ขึ้นว่า Nvidia เนี่ยโหดนะครับโหดอยู่ Jumper อะไรมา jumper วะเนี่ยโอ้เยอะเยอะ เยอะเหรอ เยอะเหรอเยอะเหรอเยอะเหรอไม่ยิงมันยิงมัน คือ VSS เนี่ยนะครับก็จะเป็นปืนแรอยู่นะฮะ นี่ VSS Valentine ด้วยนี่หว่ามันไม่ใช่ธรรมดามันเป็น Event Item ครับผมซึ่งหายากอยู่นะครับนะ ก็มันเลยวันเทศกาลวาเลนไทน์มาแล้วไว้รอปีหน้าเลยแล้วกันนะครับ ที่มันโหดไม่ใช่อะไรนะ เดี๋ยว เจ๋งดีนะเดี๋ยว ซอมบี้เนี่ยครับยิ่งเวลามันใกล้ตายนะเรายิงไปเนี่ยสบายเลยครับ ถ้ายิงไว้ทีเดียวหรือว่าวิ่งไปตีมันก็ได้นะครับถ้าเกิดมันแบบมันตายขึ้นมาเราก็ได้เงินอยู่ดีครับมีหนังสือด้วยเหรอวะ หนังสือมาทำอะไรวะเนี่ย เฮ้ยแอดสวัสดีครับสวัสดีครับแอดสวัสดีครับ อ๋อเป็นสมุด skill ครับท่านผู้ชมครับ นะฮะ แอดไปแล้วว่ะ Winter Bros นะครับก็จะเป็นแบบเหมือนอาหารนะฮะก็เป็นอาหารนั่นแหละนะครับไปกินแบบเวลาหิวอะไรเงี้ยนะครับผมก็เดี๋ยวจะมาเดินเล่นให้ดูอีกสักพักหนึ่งแล้วกันนะ ซอมบี้นี่มันก็เยอะเอ้ย สลามนี่ก็เยอะจังเลยไอ้เหี้ย เรามาดูกันนะว่ากล่องแรกที่เราเจอจะ drop อะไรมาอุ้ย drop GC ตั้งเยอะว่ะ แอปเปิลทองด้วยว่ะเฮ้ย honey คือเราที่เรามีใน honey เราโหดกว่านะครับ เดี๋ยว ยิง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  ยิงแม่งเลยนะครับเนี่ย แมงมุมว่ะ เฮ้ยข้างหน้าเป็นเมืองครับท่านผู้ชมครับเราจะลองดูกันนะเอ้ยเดี๋ยวผมเอาปืนดูโหมาแล้วมาเอามาก่อนเลยดีกว่านะครับข้างหน้าเป็นเมืองครับจะไปดูกันว่าข้างหน้าเนี่ยมันจะมีแบบพวกโหดหรือเปล่านะฮะโอ้ยเลือดอย่างเยอะ เลเวล3มันเป็น skill นะฮะเลเวล3โคตรสัตว์นะครับอุ้ยคนอยู่นั่น ไอ้ยาผมยิงผมโหดอยู่นะครับบางทีต้องฆ่าคนให้ได้ครับผมท่านผู้ชมครับถ้าเราฆ่าไม่ได้เนี่ยมันเราเสียศักดิ์ศรีมากๆนะฮะบอกเลยนะครับ เรายาไว้ต้นๆแล้วไม่ต้องกลัวนะอุ้ยอุ้ยอุ้ย มันไม่ตายเหรอวะ อุ้ย ทำไมมาเด้มาเด้มาเด้ โถมาเด้มาเด้ออกมาเด้ ไม่มาแล้วนี่แน่นี่ยิง ต้องสู้ครับผม ต้องใช้ยาแล้วอย่างเงี้ยไม่ได้ไม่ได้ มันใจมันไม่ใจเลยว่ะมาต้องมาบวกกันแล้วครับผม จุดนี้มาเน่มาเน่ มานี่มานี่มานี่ <coughs> หรือว่าเราลอง Nvidia ดีวะ Nvidia นี่ก็น่าจะโหดอยู่นะครับ Nvidia โอ้ยเราบวกได้ว่ะทีนี้โอ้โหเรากล้าสู้ว่ะเฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะ ไปนู่นแล้ว เดี๋ยวเราเติมกระสุนก่อนแล้วกันนะครับวิ่งไปไหนวะ มาดิจะวิ่งไปไหนล่ะ ใช่ไม่ได้เรื่องเลยนะครับน่าจะวิ่งหนีไปแล้วนะฮะช่างมันครับช่างมันถือว่าปล่อยน้องปล่อยปลาไปแล้วกันเอ้ยอยู่นู่นอยู่นู่น ทำไม ใช้ยาก่อนทำไมใช้ยาทำไมอ่ะ ใช้ยาแล้วทำไม ยิงมันรัวๆยิงมันรัวๆยิงมันรัวๆ เฮ้ยเดี๋ยวโดดออกโดดออก <coughs> นี่นะปืนเราน่าจะโหดอยู่นะครับแต่ว่า Nvidia เนี่ยผมไม่รู้นะครับว่าจะแรงขนาดไหนนะครับ มาเดี๋ยวมาบวกกันดิมานี่มาบวกกันดิมาบวกกันมาแล้วก็ VS ใช่ไหมครับเรา VS แหละเราไม่กลัวอยู่แล้วนะฮะ <coughs> มันเอาปืนเรายิงเราเนี่ย รู้สึกว่าจะเป็นเทพทูเหมือนกันนะฮะ เฮ้ยมันลุมว่ะลุมว่ะเฮ้ยลุมว่ะ เอาแน่บ้ามาเน่เด้มาเด้มาเด้มา เอาแน่เปล่าเดี๋ยวเติมกระสุนก่อนแล้วกันนะครับเราวิ่งเข้านี่ก่อนแล้วกัน นะฮะ เฮ้ยไอ้ที่มันยังไงดีวะเนี่ยมาทางนึงมาทางนี้ทางนึงนะครับมาคนนึง มันมาตรงนี้แล้วมาตรงนี้แล้วมาตรงนี้แล้วเราเพิ่มยาปุ๊บเพิ่มยาปุ๊บใส่อย่างนี้ต้องใส่แล้วครับ ต้องใส่ครับต้องใส่คือมันจะแรงหน่อยนะเพราะว่าปืนเนี่ยเอฟเฟกต์มันกระจายมากๆนะผม <coughs> เฮ้ยมันไม่ตายผมวะ เราต้องยิงรัวๆอย่างนี้เลยครับ ยิงไม่ตายวะ เฮ้ยมันเกาะพังแล้วเว้ยมันเกาะพังแล้วเว้ยมันเกาะพังแล้วเว้ย Water gun ว่ะ water gun ก็มาว่ะเฮ้ย water gun ว่ะ มาอุ้ย skill ไอ้นี่จะหมดแล้วว่ะเอาไงดีวะเฮ้ยแม่งตายว่ะมันตายว่ะ มันตายเหรอโอ้โหแม่งตายแล้วว่ะ มันตายแล้วว่ะก็โดของแม่งเลยนี่ สงสารนะเดี๋ยวอยู่ไหนอยู่ไหนทำไม ฆ่าคนมาเยอะมันน่าจะฆ่าคนมาเยอะครับเพื่อนมันในคนนึงไปไหนแล้วเมื่อกี้โอ้โหโหดจังเลย โถ่เอ้ยมานี่ดิ ยิงไก่โชว์เลยเนี่ยทำไมไม่ได้ไก่ย่างวะ นะบอกแล้วนะครับอย่าโหดอย่าทำเป็นโหดนะครับผมโอเคนะครับก็สำหรับเซิร์ฟเวอร์OliviaZ เนี่ยก็ประมาณนี้นะครับก็ถือว่ามันไหมมันอยู่นะสำหรับคนที่เติมนะแต่ว่าคนไม่เติมเนี่ยมึงจะร้องไห้แน่นอนนะเพราะว่ามึงสู้พวกนี้ไม่ได้นะครับก็สำหรับวันนี้ไม่มีแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวีดัสสวัสดีครับผมอย่าลืมเข้ามาเล่นเยอะๆกันนะครับนะเอนเดอร์โอ้ยผีมากมาย